มาช้าแต่มานะ ได้ข่าวว่าตอนนี้นะคะ ตัวเกมยันเดเระได้อัปเดตเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เป็นอัปเดตที่เกี่ยวกับอามายแล้วก็รุ่นพี่ด้วยนะคะ ได้ข่าวว่ารอบนี้เนี่ยอามายนะคะทำตัวน่าตบมากๆเลยนะคะ เฮ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอจ๊ะ เออแล้วก็เห็นบอกว่ามีการพากย์ส่วนอื่นๆเพิ่มขึ้นมาด้วยนะคะ ทั้งท่าทางที่เปลี่ยนไปแล้วก็ลายเส้นของตัวละครด้วยนะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ปอจะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูอัปเดตพร้อมๆกันเลยนะ คือคนอื่นเนี่ยอาจจะเห็นมาแล้วนะว่ามีอะไรบ้างเนาะ แต่ว่าดิฉันนะคะต้องขอโทษในความล่าช้าด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ได้ข่าวว่าเขาเนี่ยได้เพิ่มความลับนะคะ เกี่ยวกับการกดสูตรในเว็บของเกมยันเดเระด้วยนะคะ อันนี้ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ แต่ว่าเราจะมาลองทำให้เพื่อนๆดูก็แล้วกันนะคะ เอ่อ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในสัปดาห์ที่หนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นวันจันทร์ด้วยนะคะ แต่ว่าเหตุการณ์ที่เขาเนี่ยได้เพิ่มเข้ามานะคะ ไม่ได้อยู่ในวันจันทร์นะ งั้นเดี๋ยวปอขอข้ามวันก่อนแล้วกันนะจ๊ะ นี่เลย ต้องเป็นเหตุการณ์วันอังคารตอนเช้านะคะ ไปค่ะ ลืมบอกเลยว่าวันนี้นะคะ ปอก็พายันจังเนี่ยมาทำผมทรงใหม่นะ น่ารักไหมคะ คือปกติแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นแต่ยันจังนะคะ มัดผมรวบตึงนะ แต่วันนี้นะคะก็จะมาปล่อยผมให้น้องสักหน่อยก็แล้วกันนะ ไปค่ะได้เวลาไปโรงเรียนแล้วนะคะ นี่ไงนี่ไง เหตุการณ์ตอนนี้แหละค่ะ
Oh gosh. Well, it's embarrassing to admit this, but
น
I actually don't know how to cook anything at all.
ี่ ไม่ได้ดูเหตุการณ์เช้าวัน อังคารเนี่ย
Would you be willing to let me teach you how to cook?
นานแล้ว นะคะ
Your clothes will be fine.
ถือว่า ทำได้ดีมากๆ เลยอ่ะดูดิ
Me wearing an apron? Huh. Well, I'm trying to picture it in my head and
คือรุ่น พี่อ่ะมี การแสดงสีหน้าอาการ
I don't know.
อารมณ์นะคะ
I feel like it wouldn't be very
ค่อนข้างชัดเจนเลยอ่ะ
me.
ดูดิ
I get it.
ดีอ่ะ
You think that wearing an apron is uncool, don't you?
นางนี่ มันน่าหมั่นไส้จริงๆเลย
I can fix that.
นะคะเอ้ยอะไรอ่ะเกาหลังด้วย
Here, let me ask you.
I love the color of cherry blossoms too,
อื มอุ้ย เฮ้ย
but when it comes to clothing, I'm pretty picky about what colors I wear.
ซัมพายทำท่าได้แบบว่า
Honestly, I usually just stick to black. Personally, I think black goes best with gold, but it's pretty difficult to incorporate gold into an outfit without it looking
เออ ใหม่ดี อ่ะ คื อพวกเขาเนี่ยคุยถึงเรื่องที่เกี่ยวกับการเย็บ
gaudy. Oh, shoot.
ผ้ากันเปื้อนนะ
Sorry.
คะทุกคน
I just realized I was rambling for like a million years.
แล้วคือรุ่นพี่เนี่ย เป็นคนหนึ่งที่แบบว่าค่อนข้างเรื่องมากนิดนึงเนาะ
<laughs> Don't apologize, Senpai. I enjoy learning more about you.
ดูเขา ทำท่าทำทางสิคะ
And now I know what your favorite colors are.
ทุกคน คือฉันเนี่ย
I'm gonna sew you a stylish apron that you'll love so much,
ไม่เคยเห็นรุ่น พี่นะคะทำท่าอะไรอย่างนี้เลยอะ
you'll be eager to throw it on, hop into the kitchen, and start cooking.
โอ้โห
Whoa, really?
ดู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 
Wow.
อุ้ย ว้าว
You don't have to go that far.
But now I'm curious what it would look like.
ดีนะ
I think I should be done sewing by lunchtime.
อาไมก็ไม่ใช่ย่อยเลยนะคะ
Hey, you eat lunch on the rooftop, right?
การทำท่าทางคือแบบว่า
Then that's where I'll hand you the apron.
ดี กว่าของโอซานะเยอะ มากๆเลยนะ
All right, sounds like a plan. See you at lunch.
คือชอบเลยอ่ะ แกอัปเดตรอบนี้นะ ถึงแม้ว่าอาจจะดูน้อยแต่มากนะคะ มากเลยแหละ คือปอชอบเวลาที่ยันเดฟเนี่ยเขาเพิ่มการแสดงท่าทาง สีหน้า แล้วก็การพูดนะคะ มันทำให้ตัวละครเนี่ยดูมีสีสันขึ้นมากๆเลยนะคะ คือปอก็เล่นยันเดเระนะคะมานานนะ ไม่ค่อยเห็นรุ่นพี่เนี่ยแสดงท่าทางอะไรที่ดูจริงเท่าไหร่อ่ะ แต่ว่าพอมาอัปเดตรอบนี้นะคะ มันดีมากๆเลยล่ะเนาะ การทำท่าทาง การแสดงสีหน้าคือแบบของแท้ทุกคน ก็เดี๋ยวเรามาดูว่าอามายนะคะจะไปไหนเนาะ คืออามายเนี่ยจะต้องมาตัดผ้ากันเปื้อนนะคะ ให้รุ่นพี่นะคะ ทุกคนอยากรู้ว่ามันจะมีฉากอะไรที่มาใหม่หรือเปล่านะคะ ก็ตอนนี้นะคะ รอให้นางเนี่ยขึ้นไปเก็บกระเป๋าก่อนดีกว่าเนาะ เอาล่ะ ตอนนี้เรามีหน้าที่นะคะ เข้ามารอในห้องเฉยๆนะคะ เฮ้ นี่แล้วคือไม่ใช่ว่าแค่เราที่รอนะคะ คือพวกสมาชิกในชมรมของนางเนี่ยก็คือมายืนรออามายเหมือนกันนะคะ ดูสิ พวกเขาเนี่ยมีความจงรักภักดีนะคะ ต่อหัวหน้าชมรมของตัวเองนะคะ คือทุกคนสังเกตดูสิคะว่าตัวละครเนี่ยแบบ ไม่ได้ยืนเฉยๆอะแต่ว่ามีการแบบกระดิกทงกระดิกเท้า หันไปหันมานะคะ แล้วก็มองนู่นมองนี่นะคะ เออดีว่ะแก นี่ คนนี้ก็เช่นกันนะคะ ยืนกอดอกแบบมั่นคงเลยค่ะ เอ๊ะเมื่อไหร่อามายจะเข้าชมรมเนี่ย คือปอไม่ได้มาเล่นสัปดาห์ของอามายเนี่ยนานมากๆแล้วนะคะ เอ๊ะ คือพวกเขาเนี่ยมีความหันตัวนะคะ ตามอามายด้วยแหละ ดูดิเห็นปะ แล้วนั่นไปไหนเนี่ยฮืออ๋ออามายนะคะ มาตัดผ้ากันเปื้อนให้รุ่นพี่จ้าทุกคน ไหนดูซิว่านางเนี่ยจะมีท่าทางที่เปลี่ยนไปหรือเปล่านะคะ นี่ perfect ครับผมนางนี่เนี่ยนะ มันต้องเจอกระชากลากจิกหัวค่ะทุกคน หน้าเหมือนไส้จริงๆเลยนะคะ ดูดูดูทำท่าทำทาง นี่ รุ่นพี่ต้องชอบมากแน่ๆเลยอะแต่ว่าไอ้ท่าถือถุงเนี่ยตลกนะคะ <laughs> คือเดี๋ยวนางเนี่ยจะต้องขึ้นไปเก็บถุงก่อนนะคะอ่ะตอนนี้ก็คือแบบว่ารอไปก่อนเนาะนี่ทุกคนนางมาแล้วค่ะสวัสดีอาไม ทำอะไรกินหรอวันนี้หน้าตาหน้าตาจะมัดเลยล่ะอาไมฉันขออยู่ด้วยคนหนึ่งนะ
Oh, are you interested in joining our club? Welcome to the club. I hope you enjoy your time with us.
อุ้ยทุกคนจะบอกว่าอามายอ่ะน่ารักมากเลยเนาะคือปออ่ะก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ชอบเสียงของอามายนะคะต้องบอกเลยว่าเขาเนี่ยเลือกเสียงพากย์นะคะได้ดีมากๆเลยนะจริงคือมันเข้ากับอามายอ่ะก็เดี๋ยวปอจะข้ามนะคะมาเป็นตอนพักกลางวันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนางเนี่ยจะต้องเอาผ้ากันเปื้อนนะคะไปให้รุ่นพี่ค่ะอยากรู้ว่าเขาจะมีแอนิเมชันหน้าตาท่าทางยังไงอะเนาะนี่ไงเขามากันแล้วจ้าสองคนกำลังพอดรักกัน
It's ready, Senpai!
วิ
An apron custom made to match your style.
วิกด ผิด นี่ไง
Well, what do you think?
วายสวยอะ
Whoa, you're right!
เฮ้ย
This does look good! I honestly didn't expect it to be so cool.
ขนาด นั้นเลยเหรอ
I'm so happy you like it.
วิ แปลกใหม่มากๆเลย ค่ะทุกคน
I don't know why I had this idea in my head that all aprons were supposed to be pink and girly.
วิคือแบบ แอนิเมชัน โคตรดีเลยอะ
You really proved me wrong.
So, does this make you feel interested in learning how to cook?
อืม
Honestly? Yeah, it does. I can't wait until I have a good opportunity to wear this apron for the first time.
โอ้ย
Great! How about tomorrow? I'll be teaching a cooking class in the home ec room. You're welcome to join us.
Well, that sounds perfect.
ปอชอบท่าทางของรุ่นพี่ตอนที่หยิบ ผ้ากันเปื้อนขึ้นมาแล้วก็ตอนที่เก็บเข้าไปในถุงนะคะคือมันสมจริงมากๆเลยล่ะโอ้และตอนนี้อามาก็คือเดินกลับไปแล้วนะคะแกมันเลิศมากเลยอ่ะนี่ จริงนะคือถ้าให้ปอพูดถึงอัปเดตรอบนี้นะคะว่าชอบส่วนไหนมากที่สุดนะคะตอบได้เลยว่าชอบส่วนของรุ่นพี่คนเดียวนะคะคือท่าทางของอามายอ่ะก็คือจึ้งเหมือนกันแต่ว่าสิ่งที่ใหม่สำหรับปอนะคะคือท่าทางของรุ่นพี่ค่ะจากผู้ชายที่แบบว่าหน้าตาเย็นชาไม่ค่อยแสดงความรู้สึกนะคะตอนนี้คือแบบว่าเขาเนี่ยทำให้รุ่นพี่นะคะมีสีหน้าท่าทางที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะเอาล่ะก็เดี๋ยวปอจะพาเพื่อนๆนะคะไปที่หน้าเว็บของเกมยันเดเระนะจ๊ะ อ่ามาค่ะและตอนนี้นะคะปอก็อยู่กันที่หน้าเว็บไซต์นะคะของเกมยันเดเระเนาะปอเนี่ยชอบเข้ามาโหลดตัวละครไฟล์ พี เอ็น จี นะคะที่เว็บนี้เลยค่ะคือจะเห็นได้เลยว่าพอเราเนี่ยมาไล่ดูตัวละครนะคะคนหนึ่งที่ไม่ได้อยู่ในนี้นะคะคือใครเออเขาบอกว่าในหน้าเว็บนี้เนี่ยมันจะมีตัวละครนะคะที่จะไม่ได้อยู่ในรายชื่อตรงนี้นะคะเออแต่ว่าถ้าเราเนี่ยอยากให้เขาออกมานะคะเราจะต้องกดไปที่คีย์บอร์ดค่ะเขาถึงจะปรากฏตัวนะคะให้เราเห็นนะเว้ยปอเนี่ยอยากรู้ว่าเขาหมายถึงใครนะคะก็เลยจะมาลองกดให้ทุกคนดูพร้อมๆกันเลยนะอืมเดี๋ยวก่อนนะคนนี้คือใครวะ ทำไมฉันถึงเพิ่งมาดูก็ไม่รู้นะคะเฮ้ยอันนี้คือเป็นในอดีตนะคะก็คือเป็นหนุ่มหล่อวัยรุ่นหุ่นดีเนาะแต่ว่าพอมาตอนปัจจุบันนะคะกลายเป็นคนแก่หัวร้านตัวอ้วนกินเหล้านะคะทุกคน อันนี้คือก็สามารถมาอ่านเนื้อเรื่องของเขาได้เลยนะคะให้ทุกคนนะคะกดตามปอได้เลยนะขึ้นขึ้นลงลงซ้ายขวาซ้ายขวา B A เฮ้ยนี่ไง อ๋อ คือมันคือเจ้าตัวนี้นะคะที่เขาเนี่ยอยู่ในหน้าตอนจบนะคะแกน่ากลัวมากคือหน้าต่างของเว็บอะมันเปลี่ยนไปเลยนะกลายเป็นธีมขาวดำค่ะเฮ้ยจะบอกว่าเราสามารถนะคะกดดาวน์โหลดตรงนี้ได้ด้วยอะไหนลองดูซินี่ไงอือหือทุกคนน่ากลัวมากเลยอะเอ้ยเดี๋ยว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 คือเราสามารถนะคะซูมดูอย่างนี้ได้เลยล่ะโอ้โห เอิ่มคือถ้ามองอย่างเงี้ยดูน่ากลัวมากๆเลยนะทุกคนนี่ดูสิคือตัวของนางเนี่ยจะเต็มไปด้วยเส้นเลือดนะคะน่ากลัวมากเลยเออนางนี่ อย่ามาหลอกฉันนะและนี่นะคะก็เป็นอีกความลับหนึ่งนะคะที่อยากจะมาบอกเนาะก็คือเป็นอีกอัปเดตหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจอยู่เด้อเป็นยังไงบ้างคะสำหรับอัปเดตในรอบนี้ของยันเดบนะคะมีใครที่ชอบเหมือนปอบ้างก็สามารถเมนพูดคุยกับปอได้เลยนะคะแล้ววันนี้ก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ปอกันเยอะๆนะคะมาดูว่าคลิปหน้าปอจะมาทำอะไรนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนเด้อบายจ้า ดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน